สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเนาะจ้าเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้นุชก็มากับเมนูจุตับจ้าทุกคนแล้วก็มี จอกดอกจอกบ่ ดอกจอกหรือรังผึ้งใช่ไหมเออ <laughs> จำไม่ได้จ้าทุกคนแจ่วกับคือเก่าละจ้ามีแจ่วขมแล้วก็ น้ำมันงาหอมๆนุชมากินกับน้ำมันงาเนาะจ้าเนาะผักกะสิมีซ้ำนี่ละจ้ามาจ้าทุกคนมาจะจวดน้ำกันเลยจ้า ก่อนที่จะจวด วันนี้มีอะไรนะ <laughs> แนว ขาพยาธิ <laughs> โอ้ยแกะบ่ได้ <coughs> แกะแกะยากมาก <coughs> กว่าสิแกะได้ ปิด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  มาจัดคนก่อนสิไปทานกะมาขาพยาธิก่อนเนาะจ้าเนาะทุกคนเนาะ โอ้ หอนคอ อร่อยอ่ะ มันหอม มาได้จ้าทุกคน คนสิไปทานกะขอกินกับข้าวก่อน คุยกันเลย โอ้ผักหล่น ผักหล่น คุยคุยเลยจ้า นุ่มมาก อันนี้ดอกจอก ยำยาก อืม ชิ้นใหญ่ๆก๋วยเตี๋ยวขมๆ หอมญี่ปุ่น อืม แซ่บ ที่เด็ด น้ำมันงา หวานมาก ใช้ตะเกียบผิด แบบนี้มันลื่นเนาะจ้ะเนาะตะเกียบแนวนี้ สักกึบก่อน สักกึบสักกึบก่อน มาจัดก่อนล้างท้อง โอ้ โอ้ ได้ยินท้องห้องบ่ ลงไปในห้อง จกๆเลย ดูความสด ไปเปลี่ยนตะเกียบใหม่มาเพื่อใส่ง่ายกว่า โอ้คือเขาใส่บ่ถนัด มันตัดบ่ขาดไหม อู้น้ำมันงาที่หอมมากหวานตัดกับบ่ขาดของชอบใครมั่งมันเหนียวมากเลยนะ น้ำมันงานี่ ช่วยดับกลิ่นคาวได้เยอะมาก คนที่เพิ่งหัดทานตับอ่ะ นุชแนะนำเป็นเมนูน้ำมันงาจ้ะ มันจะ มันไม่กินข้าวเลยนะ มันจะหอมแล้วก็แบบ หวานนะตับหวานให้ตับหวานขึ้น อืม นุชบ่ได้แนะนำให้คนกินเด้อจ้ะนุชแนะนำคนที่ว่ากิน แล้วแบบว่า เขาอยากกินเขาอยากกินบ่แม่นว่า <laughs> แนะนำให้ทุกคนกิน อย่าว่าจังซั่นเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิเป็นดราม่าอีก แค่แนะนำให้คนที่ว่าเขากินกันเนาะจ้ะเนาะกินกับน้ำมันงา มันสิหอม มันสิบ่มีกลิ่นจ้ะทุกคน ใส่ซอยขิงสดใส่หอมใส่อู้ the best <laughs> มาจ้ะ ซอยใส่นี่ก็แซ่บ แล้วก็ใส่ตับลงไป อร่อย รู้สึกว่าตัดตับบ่ขาด ใส่มือหรือบ่ได้ใส่ตะเกียบเด้อ ตับชิ้นใหญ่ๆลงไปจ้าทุกคนน้ำมันงาหอมๆมาเด้อจ้ะ ก่อนจบคลิป ล้างปากก่อน จวดๆจ้ะทุกคน แซ่บ แซ่บ แล้วก็แซ่บ คนที่มักกิน เขาก็สิว่าแซ่บ ส่วนคนที่บ่เคยกิน คนที่ลองแบบลองเขาบ่กินบ่ได้เขาก็สิว่าบ่แซ่บ เออเนาะ มักไผมักมันจ้ะทุกคนนึกก็ขอ ขออภัยคนที่บ่ทานเด้อจ้ะเด้อ อย่าด่ามาเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ จ้าทุกคนยังไงนึกก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย